ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องราวาที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนี้พบกันในวันที่19พัจิกในหัวข้อเรื่องทิมิซอวา เมื่อเจ้าก้าวต่อไปบัได้และพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเฮียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมือนี้ก็ปรากฏอยู่ในพะัะธรรมเพลงคำควรบทที่สามข้อที่เส้าเอถึงข้อที่เส้าสามผัธรรมเพลงคำควรบทที่สามข้อที่เส้าเอถึงข้อที่เส้าสามก็ได้ปรากฏเรืองรลวและเนื่อในดังต่อไปนี้ แต่ว่าข่อยนั่นยังมีความหวังเมื่อคอยคิดถึงว่ายังมีอยู่สิ่งหนึ่งความหักของพระเจ้าอย่าเวอันบ่สิ้นสุดเป็นและพระเมตตาก็ยังดำลงคงอยู่ซึ่งทุกๆุกเศร้าก็สดซืนเบิกบานและแน่นอนเหมือนดังตะเว้นขึ้น ท่านผู้ฟังที่ขลรบในปี2006พ่อของข้อยได้รับการพิจารณาว่าเป็นพันญ,ญาตทั้งระบบประสาทซึ่งได้ญาติอควมมสงจำการเว้าและการควบคุมการเคลื่อนไหวของหางกายไปจากเพิน่นเพิ่นกลายเป็นคนเจ็บติดเตียงในปี2 0 1 1โดยมีแม่ของค่อยเป็นผู้เบิงแยง,งอยู่เหือน ่วงที่เพลินเริ่มเจ็บป่วยเป็นสวงเวลาอันมืดมัวค่อยย่านกลัวเพราะคอยบ่ฮู้อย่างเลยเกี่ยวกับการเบ่งแยงคนเจ็บและกังวลเรื่องการเงินและสุขภาพของแม่ท่านผู้ฟังที่ขรพบคอความจากพระรมบทเพลงคำควรบทที่สขมอที่เ2้าสองช่วยให้คอยตื่นขึ้นมาในยามเศร้าเมื่อแสงที่ซองมา เป็นแสงมืดมัวคือกับสภาพจิตใจของคอยที่ว่าความหักของพระเจ้ายาเวอันบอสินสุดคำว่าสินสุดในภาษาเฮบร์หมายความวา่าใส้จนมดหรือมาถึงจุดจบความหักมั่นคงของพระเจ้าช่วยให้เฮาสามารถก้าวต่อไปได้ให้เฮาลุกขึ้นประเสริฐหนากับวันใหม่การทดลอง อาจเทศให้หู้ซึกถึกปกคุมแต่มันบออาจทำลายเฮาได้เพราะความหักของพระเจ้ามันคงกลัวท่านผู้ฟังที่ขลบมีหลายเทือที่พระเจ้าทรงสแสดงความซัดซื่อและความหักแก่ครอบครัวของคอยคอยเห็นการจัดเตรียมของพระองค์ผ่านทางน้ำใจของญาติพี่น้องและบรรดามูเพื่อน คำแนะนำที่ดีของทานหมอการเบิงแยงด้านการเงินและการย่ำเตือนในจิตใจของพวกเฮาว่าเมื่อหนึ่งพ่อของค่อยจะมีชีวิตที่สมบูรณ์อีกครั้งในแผ่นดินสวรรค์หากเจ้ากำลังยางผ่านช่วงเวลาที่มืดมัวจงยาสินหวังเจ้าจะบ่ถึกทำลายจากสิ่งที่เจ้าประเสริญอยู่ จงวางใจในควมหักอันซัดซื่อของพระเจ้าและการทรงจัดเตรียมสำหรับเจ้าท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกทานคิดและใครควรบิงน้ำกันว่าในทามกลางความยากลำบาก เจ้าได้หับกำลังใจจากบอลใดเจ้าจะเตือนตัวเองให้วางใจในความหักมั่นคงของพระเจ้าแนวใดแล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจำวัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐานข้าแด่พระบิดาเจ้าโปรดส่วยให้ข้าพระองไว้วางใจในพระองค์โปรดเปิดดวงตาของข้าพระงจะเห็นความหักและความซัดซื่อของพระองค์ข้าพระง์จึงอธิษฐานโดยความเสือในนามซื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน